อ่านะครับ ทีนี้มาดูโจทย์นะครับ โจทย์แรกเขาบอกว่าให้กด พี บี หนึ่ง นะครับ แล้วให้ พี แอล หนึ่ง ติดนะครับ ปล่อย พี บี หนึ่ง ให้ พี แอล หนึ่ง ดับนะครับ พี บี นี่หมายถึงสวิตช์นะครับ ส่วน พี แอล นี่หมายถึงหลอดไฟนะครับ หลอด แอล อี ดี นั่นแปลว่าจากโจทย์เนี่ยทั้งทั้งสี่ข้อตรงนี้นะครับ ก็คือกดสวิตช์หนึ่งแล้วให้หลอดที่หนึ่งติดนะครับ พอปล่อยก็หลอดที่หนึ่งดับนะครับ กดสวิตช์สองหลอดที่สองติด พอปล่อยหลอดที่สองดับนะครับ ก็ทำอย่างนี้ทั้งหมดสี่สวิตช์สี่หลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของโปรแกรมกันนะครับ ก็โปรแกรมเราใช้เป็น FX-Training ตัวนี้นะครับ ที่เราติดตั้งกันไว้ อ่ากด start ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ Basic โปรแกรมนะครับ ทุกครั้งก่อนการเริ่มเขียนโปรแกรมเนี่ยเราต้องกด edit ladder นะครับ เพื่อพร้อมที่จะเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งส่วนของโปรแกรมก็จะมี เอฟ ห้า เอฟ หก นะครับ หลักๆที่ใช้ก็จะเป็น เอฟ ห้า เอฟ เจ็ด นะครับ แล้วก็ เอฟ เก้า นะครับ แล้วก็จะมีกด Shift นะครับ Shift เอฟ ห้า ก็จะเป็น เอ็น ซี แล้วเห็นไหมสัญลักษณ์เริ่มเปลี่ยนไปนะครับอ่าทีนี้เราลองมาดูโจทย์เมื่อสักครู่นี้กันนะครับ พี บี หนึ่ง ถึง พี บี สี่ สวิตช์อยู่ไหนนะครับ สวิตช์อยู่ด้านนี้นะครับ เราสังเกตเวลาเรากดอ่าจะมีสีแดงๆขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือเช็คว่ามันทำงานนะครับ ทีนี้เวลาเขียนเราเขียนยังไงนะครับ เรากดคลิกที่ เอฟ ห้า นะครับอ่าแล้วก็พิมพ์ไปชื่อมันชื่อว่า เอ็กซ์ ยี่สิบ แล้วก็พิมพ์ไป เอ็กซ์ ยี่สิบ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กด เอฟ เจ็ด นะครับ หรือคลิกไปที่ตัวนี้ก็ได้นะครับ Output เขาบอกว่าใช้ Output พี แอล หนึ่ง พี แอล หนึ่ง ชื่อ วาย ยี่สิบ เราก็พิมพ์ไป วาย ยี่สิบ นะครับ อ่า แล้วได้ละหนึ่งหลอด ทุกครั้งเราจะขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็ insert line นะครับ เราใช้มาสี่บรรทัดก็ insert อีกสามนะครับ โปรแกรมทุกครั้งที่เขียนจะต้องอยู่เหนือคำว่า end เท่านั้นนะครับ นั่นแปลว่าคือบรรทัด end นี้จะต้องอยู่ล่างสุดเสมอนะครับ อ่า เราพิมพ์ไปก๊อปวางก็ได้นะครับ Ctrl C Ctrl V ได้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยน ที่หลังนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น เอฟ เก้า นะครับ เป็นเส้น เร็วไปหน่อย ของใครถ้าไม่อยากก๊อปก็กดพิมพ์เองเลยก็ได้นะครับ น่าจะเร็วกว่านะครับ อ่า อันนี้ x ยี่สิบเอ็ด นะครับ x ยี่สิบสอง x ยี่สิบสาม นะครับ y ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม เช่นเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วหลังจากที่เราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องกด convert ก่อนนะครับ หรือกด เอฟ สี่ ก็ได้นะครับ เอฟ สี่ นะครับ กดไปเลย convert เสร็จแล้วเรากดมาที่ออนไลน์นะครับ Write to พี แอล ซี หรือถ้าไม่สะดวกเราก็มากดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ Write to พี แอล ซี ตรงนี้นะครับ กดไปเลย อ่า มันก็จะสตาร์ทแล้วนะครับ simulation จะสตาร์ทนะครับ จะเริ่มแล้วนะครับ กดโอเคไป อ่า มันก็จะขึ้นคำว่า run แบบนี้นะครับ หรือสีเขียวแบบนี้ นี้เรามาดูกดนะครับ เห็นไหม พี แอล หนึ่ง ก็จะติดนะครับ พอปล่อยดับนะครับ สองติดปล่อยดับ สามติดปล่อยดับนะครับ สี่ติดปล่อยดับนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า เราก็ได้ละโจทย์แรกนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติเราต้องการแก้ไขล่ะ เราก็ต้องกลับมากด edit ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะขึ้นว่าโปรแกรมคำตรงรันตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ เราก็สามารถ create โปรแกรมต่อได้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูสไลด์กันต่อครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบเช่นเดียวกันแต่ให้สลับกันนะครับ ก็คือ กด พี บี หนึ่ง เราให้ พี แอล หนึ่ง ดับนะครับ เมื่อกี้กดให้ติด รอบนี้กดให้ดับ อ่า ทีนี้เรามาดูกันการการใช้สัญลักษณ์นะครับ อันนี้เป็นแบบ เอ็น โอ นะครับ ก็คือปกติเปิด นั่นแปลว่าพอเรากดปุ๊บ มันจะเปลี่ยนสถานะเป็นปกติปิด ทำให้ไฟวิ่งผ่านได้นะครับ แต่จากโจทย์เนี่ย มันสลับกันแล้วนะครับ มาถึงให้ติดหมดนะครับ นั่นแปลว่าเราต้องใช้แบบปกติปิดนะครับ หรือ เอ็น ซี อ่า เราก็เปลี่ยนเป็น เอ็น ซี ให้หมดเลยเสร็จแล้วเราก็กด convert นะครับ แล้วก็ไปที่ พี แอล ซี ตรงนี้นะครับ มาถึงมันก็จะติดหมดเลยนะครับ พอเรากดปุ๊บ มันจะเปลี่ยนจาก เอ็น ซี เป็น เอ็น โอ ก็จะกลายเป็นกดดับปล่อยติดนะครับ อ่า จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อืม อ่า เรามาดูแบบฝึกหัดอื่นกันต่อนะครับ ทีนี้ เขาให้นักศึกษาเขียนโปรแกรมโดยมีเงื่อนไขดังนี้นะครับ ก็คือ กด พี บี หนึ่ง ให้ พี แอล หนึ่ง ติด ถึง พี แอล สี่ นะครับ ก็คือ พี แอล หนึ่ง ถึง พี แอล สี่ เนี่ยติด เมื่อปล่อย พี บี หนึ่ง เมื่อปล่อยสวิตช์นะครับ ก็ให้ พี แอล หนึ่ง ถึง พี แอล สี่ เนี่ยยังติดค้างอยู่ อ่า ต่างจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็คือกดติดปล่อยดับ แต่อันนี้พอเรากดติดปุ๊บปล่อยก็ยังคงติดอยู่นะครับ พอกด พี บี สี่ ปุ๊บให้ พี แอล หนึ่ง ถึง พี แอล สี่ ดับ อ่า ทีนี้เราจะทำไงให้มันติดค้างล่ะ เรามาดูตัวอย่างกัน สักหนึ่งหลอดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอ insert เดี๋ยวผมขอ insert มาตรงนี้นะครับ เป็นตัวอย่าง นะครับ กด นะครับ อ่า เราดูแค่อันนี้อันเดียวนะครับ ดูแค่แถวบนแถวเดียว สาม อันนี้เราปล่อยไว้ก่อน เราสนใจที่ พี แอล หนึ่ง ก่อนนะครับ แค่หลอดเดียวพอ วิธีการทำให้ติดค้างนะครับ เราก็ต้องใช้หน้า contact เปิดเหมือนเดิม แต่ทีนี้เราจะล็อกหน้า contact โดยการนำ output เนี่ยกลับกลับมาเป็น input นะครับ แล้วก็พิมพ์ วาย ยี่สิบ เข้าไปนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็กด เอฟ เก้า นะครับ แล้วก็เลือกลงมา แบบนี้ ตรงนี้นะครับ เวลาลบเส้น Ctrl เอฟ สิบ นะครับ กด Ctrl เอฟ สิบ ก็จะหายไปนะครับ หรือ คุณบอกว่า เอฟ เก้า เนี่ยเมื่อกี้เติมเส้นเนี่ยไม่อยากมันเลือกแบบนี้ทำยังไง คุณก็ใช้คีย์ลัดเหมือนเดิม Ctrl เปลี่ยนเปลี่ยนเป็น Shift นะครับ Shift เอฟ เก้า เห็นไหมสัญลักษณ์ สัญลักษณ์จะเปลี่ยนไปนะ จากแนวนอนเป็นแนวตั้งนะครับ ก็ Shift เอฟ เก้า แบบนี้กด Enter อ่า ทีนี้เราลองมา convert กันดูซิว่าหน้า contact มัน จะติดค้างไหมนะครับ อ่า มาถึงสถานะดับนะครับ พอกด ปุ๊บปล่อยเป็นไง ยังติดค้างอยู่นะครับ ทีนี้เงื่อนไขเขาบอกว่า พอกด พี บี สี่ เนี่ยสั่งให้ พี แอล หนึ่ง ถึง พี แอล สี่ เนี่ยดับนะครับ อ่า เราจะรีเซ็ตมันยังไงนะครับ ตอนนี้ไฟมันมาอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็เรามาเอามาเป็น Input ด้วย มันก็ทำให้วิ่ง วนต่อไปเรื่อยๆ นั่นแปลว่าเราต้องมีการตัด ตัดทำไงก็ได้ให้ output ตรงเนี้ยมันดับนะครับ แล้วเดี๋ยวตรงนี้มันก็จะหยุดล็อกหน้า contact เองนะครับ แล้วก็ ง่ายๆครับ เราก็เอา หน้า contact เอ็น ซี เนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ แบบนี้นะครับ พี บี สี่ คือ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม นะครับ แบบนี้ อ่า แค่นี้เองนะครับ convert online write to พี แอล ซี นะครับ อ่า เรามาดูกัน กดติดนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งตัดดับ อ่า จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้เขาต้องการทั้งหมด สี่ หลอด เราก็ ลบตรงนี้ได้เลย นะครับ อ่า เส้นนี้ลบไม่ได้นะครับ เกิน เราก็ต่อลงมาได้เลย เก้าลงมาอ่า อันนี้เว้นเยอะไปบรรทัดหนึ่งนะครับ จริงๆไม่ต้องเว้นขนาดนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาถึงดับนะครับ กดปุ๊บ อ่า ติดหมดสี่หลอดครับ กดอีกครั้งหนึ่งดับ แค่นี้เองครับ การล็อกหน้า contact ทำให้ แอล อี ดี ติดค้างนะครับ อ่า แค่นี้เองง่ายๆนะครับ อ่า ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัด เดี๋ยวอันนี้จะแปะไว้ให้ใน Classroom นะครับ อันนี้ให้นักศึกษาทำนะครับ ก็ง่ายๆครับ หลักการคล้ายๆแบบเมื่อกี้เลย กดสวิตช์ พี บี หนึ่ง แล้วให้ พี แอล หนึ่ง ติด และ พี แอล สี่ ดับ อ่า เล่นสองหลอดครับ กดปุ๊บ พี แอล หนึ่ง ติด พี แอล สี่ ดับนะครับ เมื่อปล่อยยังคงค้างสถานะนั้นไว้อยู่นะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง พี บี กด พี บี สี่ ครั้งหนึ่งปุ๊บ พี แอล หนึ่ง ดับ พี แอล สี่ ติด นั่นแปลว่ากดสวิตช์หนึ่ง หลอดหนึ่งติด หลอดสี่ดับ กดสวิตช์สี่ หลอดหนึ่งดับ หลอดสี่ติด จะติดดับสลับกันนะครับ นั่นแปลว่าเงื่อนไขแบบนี้ คือ รันโปรแกรมมาปุ๊บเนี่ย หลอด แอล อี ดี จะต้องดับทั้งหมดนะครับ ไม่มีหลอดใดหลอดหนึ่งติดเด็ดขาดนะครับ จากโจทย์ จนกว่าเราจะกดสวิตช์ใดสวิตช์หนึ่งนะครับ ถึงจะเริ่มทำงาน อ่ะทีนี้เรามาต่อกัน ครับ เรามาดูโจทย์อีกแบบหนึ่งกันครับ โจทย์แบบนี้นะครับ ถ้านักศึกษาสังเกตตารางเนี่ย มันก็จะจะคล้ายตารางความจริงของดิจิตอลนะครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ก็คือ off เป็นศูนย์ on เป็นหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูตารางนี้กันว่า อันนี้เป็นแบบ or and หรือเป็นแบบ nor หรือแบบ nand นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ถ้าเป็นแบบ or ศูนย์ ศูนย์ บวกกันต้องได้ศูนย์ แต่อันนี้เป็นหนึ่งอ่ะไม่ใช่แล้วนะครับ ศูนย์ ศูนย์ คูณกันต้องได้ศูนย์แบบ and อ่าไม่ใช่แล้วนะครับ อันนี้จะต้องเป็นแบบ nor หรือแบบ nand แน่นอนนะครับ ซึ่งถ้า ดูทริคง่ายๆเราก็ เอาแบบ or กับ and เนี่ยแหละ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมากลับค่าด้วย not gate นะครับ ค่อยมา ดูว่ามันเป็น nor หรือ nand นะครับ อย่างเช่น ศูนย์ ศูนย์ เป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เป็นหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เป็นหนึ่งอ่า อันนี้คือแบบ or นะครับ นั่นแปลว่า แบบ or เนี่ยจะมีแค่ off ทั้งสองอันนะครับ ที่จะกลายเป็นศูนย์ที่เหลือกลายเป็นหนึ่ง นั่นแปลว่าค่ามันกลับกันอยู่ ซึ่งตารางนี้ก็คือเป็นแบบ nor gate นะครับ ก็ถ้าเทียบง่ายก็ ศูนย์บวกศูนย์ผ่าน not gate เป็นหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งผ่าน not gate เป็นศูนย์ หนึ่งบวกศูนย์ผ่าน not gate เป็นศูนย์ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นหนึ่งผ่าน not gate เป็นศูนย์นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อ้าว แล้วถ้าแบบ and ล่ะ หรือแบบ NAND ศูนย์คูณศูนย์มีค่าเป็นศูนย์ผ่าน not gate มีค่าเป็นหนึ่งอ้าว อันนี้ก็ตรงนี่ พอมาดูที่สอง ศูนย์คูณหนึ่งมีค่าเป็นศูนย์ผ่าน not gate มีค่าเป็นหนึ่งตรงไหม ไม่ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นแบบ nor gate แน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาดูโจทย์แบบนี้กัน ตอนนี้เขาใช้เป็นสวิตช์หนึ่งกับสวิตช์สองนะครับ x ยี่สิบสี่ กับ x ยี่สิบห้า นะครับ อ่า เดี๋ยวเราเทียบไว้แบบนี้ ไว้ฝั่งนี้แล้วกันนะครับ อ่า มาดู นี่นะครับ x ยี่สิบสี่ กับ x ยี่สิบห้า ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนใหม่ละ New project ใหม่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเซฟเราก็ convert ขึ้นมา insert x ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ x ยี่สิบห้า นะครับเขาบอกมาถึงเนี่ยติด นั่นแปลว่าเริ่มต้นมาเนี่ยจะต้องเป็น เอ็น ซี แน่นอนนะครับ แบบนี้ทั้งคู่เลย output op operating หนึ่ง เห็นไหม y ศูนย์ คือตัวนี้นะครับ อ่า เราพิมพ์เลย y ศูนย์ นะครับ ลอง convert ดูซิซึ่งสวิตช์นี้จะต่างจากสวิตช์เดิมแล้วนะครับ ก็คือมันเป็นการล็อก contact พอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะติดค้างนะครับ เหมือนการเราเหมือนการที่เรากดปุ่มค้างไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปล็อกหน้า contact โดยการเอา output มาเป็น input แล้วนะครับ ถ้าเป็นสวิตช์แบบนี้ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขกัน off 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 on จริงไหม จริงนะครับ อ่า สวิตช์ยี่สิบสี่นะครับ หรือสวิตช์หนึ่ง off สวิตช์สอง on ต้องต้องดับ อ่า ดับนะครับ เห็นไหมหน้า contact มันเปลี่ยนไปนะครับ ตารางที่สาม on off ดับนะครับ ดับจริงไหม จริงนะครับ สุดท้ายก็ on on ทั้งคู่ดับจริงไหม ก็จริงนะครับ นั่นแปลว่าเงื่อนไขแบบนี้คือเราเขียนถูกต้องนะครับ อ่า มาดูอีกตารางหนึ่งนะครับ off off เป็นศูนย์นะครับ อ่า off on เป็นหนึ่ง on off เป็นหนึ่ง on on เป็นหนึ่ง อันนี้คือแบบ OR gate ได้ไหมอ่าศูนย์บวกศูนย์มีค่าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งมีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งมีค่าเป็นหนึ่งอ่า แบบนี้นะครับ แบบ OR gate นะครับ นั่นแปลว่าเริ่มต้นมาดับ เราก็ พอจะเดาได้แล้วนะว่ามาถึงดับเนี่ย มันต้องเป็น เอ็น โอ ทั้งคู่นะครับ แบบนี้ มาดูกัน ถ้าเขียนแบบนี้จะติดไหม ไม่ติดนะครับไม่ติดแน่นอนเพราะว่าจะติดก็ต่อเมื่อเป็นหนึ่งทั้งคู่นะครับ เพราะอะไรการที่เราต่อแบบนี้นะครับ คือการแอนกันนะครับหรือการคูณกันนะครับนั่นแปลว่า แบบนี้มันไม่ใช่นะเพราะตารางเราเป็นแบบ OR gate นะครับ อ่าเราดูวิธีการต่อแบบ OR gate กัน insert อีกหนึ่งบรรทัดนะครับ อ่า x ยี่สิบห้า Shift เอฟ เก้า convert นะครับ ลักษณะการต่อนะครับแบบไหนที่เรียกว่า OR gate ลักษณะการต่อ OR gate คือแบบนี้นะครับจะทำงานจากเงื่อนไขบนหรือจากเงื่อนไขล่างก็ได้ถ้าคุณกดจากสวิตช์บนมันก็วิ่งถึง output เหมือนกันหรือคุณจะกดจากสวิตช์ล่างมันก็วิ่งถึง output เช่นเดียวกันนะครับซึ่งต่างจากแบบแรกตรงนี้ว่าถ้าคุณมาต่อไว้ตรงนี้นะครับ มันจะต้องผ่านตัวแรกก่อนถึงจะมาทำงานตัวที่สองได้นะครับ อ่าอันนั้นคือแบบ and นะครับแบบนี้คือแบบ OR ทีนี้เรามาดูการทำงานกัน off off ดับนะครับศูนย์ หนึ่งติดอ่ามาดูศูนย์ หนึ่งติดจริงไหมจริงนะครับ ต่อไปเป็นหนึ่ง ศูนย์นะครับ สวิตช์หนึ่ง on สวิตช์สอง off ติดไหมติดนะครับ สุดท้าย on ทั้งคู่ติดไหมอ่าก็ติดนะครับนั่นแปลว่ามันทำจากสวิตช์ใดสวิตช์หนึ่งก็ได้นะครับแบบนี้ อ่าเดี๋ยวอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวให้แบบฝึกหัดแล้วนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะครับ ก็ นะครับศูนย์ ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ขอโทษครับศูนย์ หนึ่งมีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งมีค่าเป็นศูนย์นะครับก็ สลับนะครับแค่นี้เอง นะเดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไข อ่ะเรามาดูกันนะครับ ศูนย์ ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งนะครับ ศูนย์ หนึ่งมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่ง ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่ง มีค่าเป็นศูนย์นะครับอ่าอันนี้ก็จะตรงเงื่อนไขนะครับ ส่วนแบบฝึกหัดนะครับที่จะให้ทำนะครับ ก็จะมีสองข้อนี้นะครับ แล้วก็จะมี ข้อนี้หนึ่งข้อนะครับทั้งหมดสามข้อ โดยให้นักศึกษานะครับเขียนเป็นภาษา ladder มาแบบนี้นะครับ ในพื้นที่สีขาวแบบนี้นะครับ ก็ใช้แบบ N O หรือ N C ก็ตีเส้นมาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมทั้งเขียนชื่อไว้ข้างบนสัญลักษณ์นะครับ ส่วน Y จะเอาไว้ด้านบนหรือจะเอาไว้ด้านในแบบนี้ก็ได้นะครับ ขีดเส้นใต้แล้วก็จบด้วยคำว่า N นะครับ เสร็จแล้วส่งใน Classroom นะครับ เดี๋ยวจะสร้างโฟลเดอร์ งานไว้ให้อีกทีหนึ่งพร้อมทั้งที่ส่งงานนะครับ ก็สำหรับเนื้อหา วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ